วัสดีค่ะ ดีใจเหมือนฝันเลย เดินมาเจอลานเห็ดมันปู เหลืองอร่าม นึกว่าเป็นแสงแดดค่ะ พอเดินมาเป็นมันปูจริงๆ ไม่เป็นไรไม่เจอเห็ดนางรมสีทอง เจอเห็ดมันปูก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะสีเหลืองเหมือนกัน และเหลืองแบบดอกไม้ด้วยนะคะ อุ้ยดีใจจังเลย นู่นน่ะ เป็นดอกไม้ เหมือนดอกไม้บานเลย ให้ดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ เนี่ย เป็นเหมือนดอกไม้บาน นั่นน่ะ โอ้ เห็ดผึ้งก็เยอะ แถมมาเจอมันปูเป็นลาน เป็นลานเลย อุ้ยดีใจมากเลยค่ะ อยู่ตรงนี้อีกนะเนี่ย นี่ ดีใจจริงๆ นี่ขนาดเป็นมันปูนะคะ ถ้าหากเจอนางรมสีทองจะดีใจขนาดไหน โอ้ นึกว่าเป็นแสงแดด คาดไม่ถึง ตรงนี้นะคะ มาเก็บทุกปีเลย แต่ไม่เคยเจอดอกสวยๆแบบนี้ ส่วนมากมันจะเป็นดอกที่ยังไม่บาน แล้วก็มีเศษดินดำๆ น่า โอ้ย สวยจริงๆค่ะ